ขอจับมือสามวิ ขอจับมือสามวิหนึ่งสองสามโอเค ขอจับมืออย่างเดียวนะคะ เพื่อความรวดเร็วหนึ่งสองสามเพราะว่ามีคนรอค่อนข้างเยอะ ขอบคุณมากเลยค่ะ จริง ๆ แล้วนนท์เนี่ยเข้าถึงแฟนคลับทุกคนอยู่แล้วแหละนะคะ ระวังนะคะ มี step นะ มี step นะคะ โอเค ขอจับมืออย่างเดียวหนึ่งสองสามขอจับมืออย่างเดียวนะ ไม่งั้นเดี๋ยวคนอื่นจะไม่ได้จับนะคะ ขอจับมืออย่างเดียว ขอบคุณมากเลยค่ะทุกคน ขอจับมืออย่างเดียวนะคะ ขอจับมืออย่างเดียว ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณมาก เออขอจับมือนะ ขอจับมืออย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวเก็บรูปไว้ เดี๋ยวต้องเจอนนท์ในงานหน้าเอาไปให้นนท์เซ็นได้เนาะอืมนี่เซ็นเป็นเซ็นเช็คเลยนะคะเออโอเคค่ะ ใครที่จับมือเสร็จแล้วเดินออกได้เลยนะคะ เดินออกได้เลย ใครที่ได้หมวกไปเมื่อเล่นเกมเมื่อสักครู่นี้ ติดต่อทีมงานด้านข้างเวทีด้วยนะคะ อันนี้นี่นี่เจอแล้วนี่ค่ะ เออได้แล้ว
นะขอบคุณนะครับ
ตัวเองขอวันหนึ่งนะ
เอออย่างนี้ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหม
เพราะว่าพรุ่งนี้นนท์มีงานเช้า
สู้นะ
ค่อนข้างจะต้องเช้ามาก
ให้
ๆ เลยนะคะ
โนนะปากกาอืม
น่ารักมากนะครับ
พี่มีนขึ้นบอร์ดมาไม่ได้ค่ะ ฝากเซ็นหน่อยได้ไหมคะ
ได้ ได้ครับ
จำพี่มีนได้ไหม
จำได้พี่มดพี่มีเดี๋ยวนะ
พี่มีนพี่มีนพยาบาลเชียงใหม่แก๊งเชียงใหม่เตอแก๊งสเตอร์
ได้ เออเอาแล้วมานี่เหรอฮะ
เขาแลกเวรไม่ได้ค่ะ
ขอบคุณแฟนคลับทุกคน
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอ้ย
มันไม่ขยับ ลบไปแล้วอ่ะสี่เดือนเลยนะ มันมีหลายแถว
ขอบคุณครับ
นอนขอบคุณเอาปากกาพี่ ปากกาพี่
โอเค ขอจับมือนะคะ ขอจับมือ
ค่ะไม่ได้ค่ะ
ขอบคุณมาก take care take care ขอบคุณนะครับ
เหงื่อออกเหรอ ร้อน
ขอวันหนึ่งพี่เขาบอกขอวันหนึ่ง
ได้
เดี๋ยวให้พี่เสื้อยีนจับมือหน่อย ให้พี่เสื้อยีนจะจับมือหน่อย
นอนจำได้หรือเปล่า
จำได้เล่นเกม
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ได้ครับ
โอเคขอคนที่ได้กระเป๋าด้วยนะคะ
ที่จริงที่จริงเอาอเดมาเอาอเดมาให้เซ็นแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยววันหลังได้โอเค
ขอคนที่ได้กระเป๋าด้วย
ขอบคุณนะคะ
ติดต่อทีมงานด้านหลังเวทีด้วยนะคะ
ค่ะ
ด้านข้างเลยตรงจุดเครื่องเสียงเนาะ
อันนี้เล่นเกมเล่นเกม เฮ้ย สวยมาก
ขอบคุณนะคะ.